ตั้งไหนวะ
ฝั่งนี้ต้องไปหาบล็อกมืดต้องไปทางหนู
แล้ว งั้นแซลมอนดีกว่า
มามา เออ
จะใช้จีห้าแต่ขอชาร์จกันนะ
ออกมาเลยหาเร็ว ชี้แข็งมินเนี่ยน
<laughs> แก๊งมินเนี่ยน
ตัวคนเล็กเทียบกับบอส
เออ
อ๋อกระตุก เออตายหมดแล้ว
โอ้โห ระเบิดหมดเลยครับโดนไฟ
เออมันเป็นไฟ
<laughs> เฮียคนติงตองอะใช่แต่ ปั๊บปั๊บ
อืมตาย
ปุ๊บปั๊บปุ๊บ ปุ๊บแล้วบล็อกเลย
ปึ๊บหลบ
อุ้ย แต่หัว
เฮ้ยต้องกินขาไก่ไหมเนี่ย
ไปกินตอนใกล้ตายไง แบบจ้า อุ้ย
แรงอ่ะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอ้าวตาย <laughs> เฮ้ยมันมีท่านี้ด้วยเออ
เฮ้ย
ทันจิโร่ประมาณไม่ได้
ติดเสาเนี่ย โอ้โห อ๋อมันง้างช้าเฮ้ย โอ้ยไกลด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กินเต็มหัว
ฮะ
กิน เฮ้ยเชี่ยมันหมุนตัวหลบ อ๋อ
หมัดเลย
โอ้ย อ๋อ
เฮ้ยยาหมดแล้วมั้งเนี่ย
อีเหี้ย อ๋อแล้วกูโดนทุกรอบเลยสัตว์
อืม โดนท่าเลย
เฮ้ยมึงตกปะเนี่ย
อืมโดนทุบโดนทุบท่าเดียวตลอด
เออถ้าเกิดต้องหลบได้นะ อ๋อยาหมด
นะฮะดาวหมด
อ๋อของกูโดนท่าอีกแล้ว
ทุบ น้ำลงอืม
โอ้โหถึงหลังเลย มันยืนอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยทำอะไร
เออ <laughs> ไปเลยเชียร์แต่ ระเบิดมันจังๆดิ รู้แต่มันไม่โอ เดินติด <laughs> บล็อกมูนวอล์ก โอ้ยไม่ถึง ไปเลยแก๊งมิเนียน อุ้ยระเบิดแน่ ดู
ฮะ
แปดสิบเจ็ดมึงตลกไหมน่ะเชียร์แต่
สามตัวไปสิบเจ็ด
อุ้ยโคตรแรงอะท่าเสียบ
โอ้ยแรงจังวะ
เดี๋ยวหันเลย
เฮ้ยหันทางนี้เฉยเลย
ขอเนี่ยยืมปราณอัศนีมาหน่อยแล้วกัน
โอ้ถึงหลัง
<laughs> โง่ไฟตีไม่เข้า
ห้าร้อย
เออ โอ้โหโดนอีก
อะไรอ่ะ โอ๊ยเหี้ยโดนหลังด้วย
เฮ้ยไม่ถึง หลบ ปั๊บปั๊บ เฮ้ย ลาบัมอัศนี แต่มาว่า โลกหลบยังไงวะ ไอ้แค่หมัดตะกี้แม่ง
โอ้ยควง
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เต็มหัวอีกแล้ว
ระบำอัศนี อุ้ย อุ้ยตาแตก
ตาย
เกือบ
เฮ้ยหืมดีนะนั่น
ไม่ถึงไม่ถึงไม่เกี้ โชคดีไปที่มันเดินถอยหลังมา อืมหืม
โอ้ โอ้
กูโดน เกือบ
โอ้ย เข้าไม่ได้มันกลางม่าน
หลบ
ห้าร้อย
หลบ
สี่ร้อย อืมเฮ้ยขาไก่
เฮ้ยไกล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 
เฮ้ยกิน
โอ้
แทง
ไอ้เหี้ยให้กูแดกมาเถอะ
ทุบ ตาย
เอ้ามันบิพานวะ นี่ทีมทัน
เท่าไหร่
ไก่ด้วงขาไก่เป็นแสนห้า
แสนห้า
ว้าว ก็อยากจะบอกว่าเซฟก่อนผมไม่ได้สู้บอสตัวนี้นะ เข้าไปในฝันของผู้วายชน
เอาเดินเอา
<laughs> โอ้ เอา
นั่ง ไปแล้ว
โอ้ จอดำ
เออมาแล้ว
ฮะมาไหนดำเลย
โอ้ย
โอ้เดินเดินเหรอ
มังกรมรณะ พุทธิชัก ไอ้นี่มันมังกรตำนาน
เออแค่ไม่เป็นแบบไชนี่ <laughs> เป็นสี
ไปเลย ใช่นี่
ทำไมมันดูน่ากลัวจังวะ เออ
โอ้ยทำอะไรวะ
มันเรียกสายฟ้ามานะ
อ๋อมันเป็นสายฟ้ามรณะ
อย่า
โอ้ย
อุ๊ยอะไร
เอออะไรวะ
โดนกูโปเกมอน อู้ โว้โว้โว้ โป๊ะปั๊บโป๊ะ
อุ้ยเก้าพันอะไร
อุ๊ย
damage
ชายตี หลบแล้วจ้าโป๊ะปั๊บ โอ้
โอ้
เฮ้ย ฮ่าฮ่าไม่ถึง หลบแล้วจ้า ไม่อยากเท่าไหร่
เออ
นี่ขนาดมันจะสู้เนี่ย
จะลืมกินขาไก่
ผมพูดไปได้ด้วย
โอ้
โต้ดีกว่าพี่มาโดนอุ้ยสายฟ้า หลบจ้ามันแม่งตามหลังไง
อ๋อ
เยอะแค่ <laughs> ซ่อม
โอ้โหเต็มเต็ม
ซ่อมคู่
โอ้ยเหี้ยสอง สองครั้งเหรอ
ตบปั๊บตบ อุ้ยเหี้ย
เหี้ยสายฟ้าตามหลัง เฮ้ยเอาละ
เออ
วู้
โอ้ยดีอากาศไว้ โอ้ย ระบำเลย
แป๊บนึงเถอะ
หลบโอ้ย เฮ้ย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 
พ่นไฟ
เกือบตาย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย แม่งพ่นอัดกูเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ย่างสุด
การกูก็ร้องอยู่แล้วไม่ต้องเสริมหรอก ระบำ
เอาอีกแล้ว
ระบำระบำระบำ แก้คอก่อนกินขาไก่ก่อน
ที่ขาไก่
ตาย โอ้ยมันขัดขวางการกิน
งำ
ตาม
ได้กินแล้ว
เอาเลยฆ่าเลย ระบำเลยหลบหลบหลบ
ตีไม่โดนนี่เหี้ย เฮ้ย
หลบจ้า
อุ้ย
ระบำตายซะ
ตั้งตีไม่โดนบอสเลยสักครั้ง
แค่เนี้ย อ่ะ ความทรงจำของมังกรมรณะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย หู ท่าเหี้ยอะไรวะเนี่ย ตายเลย เยอะ
เฮ้ยไอสัตว์เอ้ย
เบื่อแล้วสู้บนดิน <laughs> challenge ดีกว่า ขี่มันว่าสู้ โอ้โห อืม
อืม
อืม อืม เกือบแล้วจ้า เกือบก็เหี้ยแล้ว <laughs> กูโดนเป็นภัตตาคารโอ้ easy boss easy game
อืม อืม
<laughs> ไหนนี่แหละที่อเล็กซานเดอร์มันอยู่
<laughs> เปิดคลิป <laughs> เนี่ยยืนอยู่ซ้ายเนี่ย
ไหนวะ อ๋อสวัสดีครับ พูดคุย
เฮ้ยพูดคุยไม่ได้
โอ้ หืมทำไมเจ้าอยู่ในที่แบบนี้ล่ะกายเนื้อมันแข็งแกร่งขึ้นเมื่อถูกเผาเสียหน่อยโอ้แต่ก็พอดีเลยระหว่างเดินทางข้าต้องสร้างสิ่งนี้ให้เจ้า
ไม่พูดคุยได้เลย
รับไปต้องบอกกับเจ้าแน่เออคุยเสร็จก็ดีแล้วไอ้ชมกูตายแล้ว <laughs> อ่าแต่ตรงนี้อุ่นกว่าที่คิดนะ ข้าว่าข้าคงไม่เบื่อกายให้มันทนทานไม่แต่ก็แล้วได้เรามาทางตะวันออกดีกว่ามีระปรับความมันไม่ไกลเป็นเรื่องของผมไม่มามีเรื่องงานต้องวิสุทธ์ตลอดเวลา ไม่ตายหรอก เรื่องหัดภูผาเพลิง อีกแล้วน่าโหลดเกม
เอากระตุก เออตายหมดละ <laughs> แล้ว
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมีท่านี้ด้วยเออ เฮ้ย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 